น้องก็หวังครอบครองใจเจ้า อยากลบเลือนหอยหาเก่า ที่เขาทำให้ช้ำสวงใน
ยี่สิบห้ายี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ไอ้ก็แค่หา
เอองานศาล
ไปเที่ยวไอ้ก็พาไป
ยี่สิบห้า
แต่แต่ตาม
มกราจะมาโอ้ย
น้องบ่ลืม
ยับออกมาถ่ายรูปเร็วๆถ่ายรูป
ลืมเขาบ่ได้ แล้วมาคบกับอ้ายเฮ็ดหยัง ผู้บ่อายบ่อยากฟัง ว่าเจ้ายัง
พอแล้ว
คิดฮอดแฟนเก่า ลืมเขาบ่ได้ แล้วมาคบกับอ้ายเฮ็ดหยัง ผู้บ่อายเจ็บทุกครั้งที่ได้ฟังคำว่าน้องฮักเขา เหมือนเป็นเบอร์วางอันดับสองทั้งที่เดินตามน้องเป็นเงา ที่ให้ใจอายมองเศร้า ไปจนฮอดเมื่อใด ผู้นอนลา ว่าน้องเคยหักกับเขา แต่ความสัมพันธ์ของเราก็อยากให้เจ้านั้นช่วยใส่ใจ หากสิคบกับอายคนนี้ อย่าเอ่ยถึงคนเก่าได้ไหม ช่วยลบเลือนเขาไป หัวใจอาย บ่อยากได้ยิน ขอฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงที่มีความหมายครับผม มอบพิเศษสำหรับคนที่ลืมแฟนเก่าบ่ได้ คนที่ลืมแฟนเก่าบ่ได้ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว ลืมเขาบ่ได้ แล้วมาคบกับอายเฮ็ดหยัง ผู้บ่อายบ่อยากฟัง ว่าเจ้ายังคิดฮอดแฟนเก่า ได้ แล้วมาคบกับอายเฮ็ดหยัง ผู้บ่อายเจ็บทุกครั้งที่ได้ฟังคำว่าน้อง เขา เป็นเบอร์วางอันดับสองทั้งที่เดินตามน้องเป็นเงา เสียใจอายมองเศร้า ไปจนฮอดเมื่อใด หากน้องลืมเขาบ่ได้ สิมา คบกับอ้ายเฮ็ดหยัง ขอบพระคุณมากครับผม ขอบพระคุณแฟนเพลงทุกท่านขอฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงครับพี่น้อง ตั้งแต่ตั้ม ต้องรักอย่างเก่าของสู่วงปฐมบันเทิงศิลป์ ผลงานเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มชุดแรกของตั้มเองครับ ผลงานเพลงคิดฮอดซุบาดยางครับผม
ขอบคุณอย่างสูงไปยังโรงเรียนเสริมสวยจุฑามาศนะครับร้านอาหารตำนานคนอีสาน ถ้าทางแล้วตอนนี้กับระเบียบวาทศิลป์นะครับแฟนๆที่รักครับ
สำใด ใจก็อยู่กับเจ้า ใส่กลอนหัวใจเด้อสาวอย่าสิแบ่ง ให้ไผ อายทำงานเก็บเงินอยู่บนถนนเมืองใหญ่ อายขอสัญญาว่า หัวใจของอายมอบให้แต่เจ้า อายโทรมาหา ใจบอกว่าคิดฮอดอายเลยแลกเรียนมาหยอดโทรมาถามข่าวกล่าวว่าท่านได้ซื้อมือถืออดออมเก็บเงิน แต่งเจ้า สู้ทนคำเหงาคำเศร้า ถ้าอายจะเข้าเด้อ เร็วบา คิดฮอด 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 เอาขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยแล้ว สุดยอด ใจก็อยู่กับเจ้า ใส่กลอนหัวใจเด้อสาวอย่าสิแบ่ง ให้ไผ อายทำงานเก็บเงินอยู่บนถนนเมืองใหญ่ อายขอสัญญาว่า หัวใจของอายบ่ให้แก่เจ้า ใจบอกว่าคิดฮอดอายเลยแลกเรียนมาหยอดโทรมาถามข่าวกลาว บ่ทันได้ซื้อมื ถึงหอดบ้านคิดถึงแต่เช้า สู้ทนทำงานทั้งเศร้า อายจะข้าวเด้อแก้วมา เงินสิหมดแล้ว มือหน้าสิโทรมาไหม ก่อนจะวางสายฟังคำสุดท้ายเด้อน้องนาง ว่าอายคิดฮอดคิดฮอดสุบาทยา ผ่านตู้โทรศัพท์ริมทางไปหอดน้องนางที่บ้านนา ใจเทียงที่คือเก่าย่างไปเฮ็ดงานทุกเก่าคิดฮอดแต่เจ้า แก้วตา อายแน่เด้อ อย่าให้ผู้ใดเกี่ยวทาง หัวใจน้องลา ไอ้บ่นั้น จำเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับผม พิเศษสำหรับพี่น้องอีสาน ขอเสียงคนอีสานได้แล้ว เดิน แล้ว มือหน้าโทรมาไหม ก่อนจะวางสายฟังคำสุดท้ายเดินออกนาง ว่าอายคิดฮอดคิดฮอดสุบาทยางผ่านตู้โทรศัพท์ริมทางไปหอดน้องนางที่บ้านนา ใจเทียงที่คือเก่าย่างไปเฮ็ดงานทุกก้าวคิดฮอดแต่เจ้า แก้วตา อายแน่เด้ออย่าให้ผู้ใดเกี่ยวทาง หัวใจน้องลา อายบ่ได้ เด้อ คิดฮอด คิดฮอด ขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณรางวัลน้ำใจขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจความเป็นห่วงจากพี่น้องทุกๆท่านกันแล้วกันครับผม
คิดฮอดสุบาทยางครับงานเพลงเก่านะครับดนตรีใหม่มอบความสุขให้กับแฟนๆพี่น้องขอบคุณทุกความฮอตทุกแรงใจครับแฟนคลับของทีมงานประถมแฟนคลับเต้นแฟนคลับตั้มอีสานตลาดแตกชุดที่หนึ่งและชุดที่สองครับที่ช่องสบายดีทีวีฝากแฟนๆทุกท่านครับขอบคุณร้านเสริมสวยจุฑามาศครับของท่านนายกร้อยด้วยนะครับมือนี้มากครับให้แรงใจครับพร้อมกับ ร้านอาหารตำนานคนอีสานของท่านผู้กำกับปุ๋ยด้วยนะครับท่านครับฝากไปครับขอบคุณทุกความรักแรงใจห้าธันวาคมนะตอนนี้อย่าลืมนะครับระเบียบวาทศิลป์ทำการแสดงกับพวกสุดทุกปีเนาะพี่น้องกับที่มีนัดกันฝากตามบอกกับพี่น้องจักหน่อยครับเวลาเวลาเดี๋ยวค่อยพบกับตั้มอีกทีก็แล้วกันครับแฟนๆที่รักครับ
ครับผมสำหรับช่วงนี้ขอกล่าวสวัสดีพ่อพี่น้องทุกทุกท่านกันแล้วกันครับปีนี้ผมมีผลงานเพลงใหม่มาฝากพี่น้องพัทยาเด้อมีแต่ผลงานเพลงเก่าแต่ว่าขอบอกเป็นโชว์ชุดพิเศษให้พี่น้องมีความสุขได้คำขึ้นนี้กันแล้วกันครับผมเอาวันนี้ใครมาด้วยความโสดขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว ขอให้โชคดีกันแล้วกันครับผม ขอกันต่อไปในช่วงลำเรื่องต่อก่อนครับ
ไปแต่งตัวมาล่ำพี่น้องในเบิ้งครับเอาขึ้น